สวัสดีครับท่านผู้ชม
มาเกือบหมดแล้วเนี่ย ขาดกันไม่ได้สักวัน
ก็วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวโดนัทนะครับ ซื้อโดนัทหน่อย
เท่าไหร่
เงิน
เท่าไหร่
เอา15 บาทพอ
15พอ
ใช่ เนี่ยเปลี่ยนขาตั้งกล้องใหม่
พิมขี้เกียจหยิบมากเลย15 บาท20ไม่ได้เหรอ
น้าขี้เกียจเหรอ
20ได้ปะ
ได้เลยนะ
เดี๋ยวก็เดินกลับมาซื้ออีกคอยดูดิ มันอร่อย
ก็เข้าใจ ก็หูอยู่สองมือก็ชอบกันแล้ว เคยฟังไหมเพลงนี้
น้องชอบกินเมเมโล่
ทักทายท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ ซื้อโดนัทเร็วน้องกินทุกวันเลย
เดี๋ยวนี้ไม่พูดชื่อในคลิปด้วยชื่อช่องอ่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะ สาระประโยชน์นะ
เมื่อวานซื้อไปแม่กินปะ จมหาเพื่อน เป็นเพื่อนกันยังไงว่าจังว่าซื้อเพื่อน นี่ล่ะเที่ยวหาเพื่อน ครับ
เดี๋ยวนะ
ว่ามันชื่อว่าได้
สแกนจ่ายแล้ว <laughs> นะท่านผู้ชม เมื่อกี้วิดีโอมันสั้นไปนิดนึงนะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ขอให้เป็น4 นาทีหน่อยนะครับ
เอาไหนครับ
ไม่รู้จะเอาอันไหนครับ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้
สีอะไร
สีชมพู
อะไร
แล้วก็สีดำ ใช่ครับ ครีมหมดแล้วเหรอ
หมด
เอา
เหลือสตรอเบอรี่
งั้นเอาสตรอเบอรี่ วันนี้ก็พักสาระประโยชน์ไปหน่อยนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
แดงแล้วไปซื้อเอาบ่